มา สวัสดีครับ อ่าวันนี้ร้านโสธรศิลป์มีโอกาส นำพระหลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจ มาประกวดครับผม มาประกวดที่ตลาดโรงสีอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม ใกล้ๆบ้านครับผม ใกล้ๆบ้านแอดมินอ่า วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศในงานครับผม ตลาดโรงสี ชื่อก็บอกแล้วครับว่าเคยเป็นโรงสีเก่ามาก่อน อ่าตั้งอยู่ที่ ตำบลบางวัวครับผมอำเภอบางปะกง อ่าเป็นตลาดพระที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม อ่าใหญ่ที่สุดของจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม ปกติวันธรรมดาก็จะมี การประกวดพระ อ่ามีวันวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ครับผมอ่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดครับผม ตลาดนัดพระเครื่องครับผม อ่าแล้วก็วันนี้ก็มีเป็นโอกาสดีครับผมมีงาน งานประกวดพระครับผมบรรยากาศภายในงานครับผมก็จะมี อ่า พี่ๆน้องๆครับผมนำพระมาจำหน่ายครับผมนำพระมาให้เช่าเอ่อ มีการซื้อขายอ่าในตลาดครับผม บรรยากาศอ่าวันนี้เรามาอ่าตอนบ่ายครับผม บรรยากาศเริ่มซบเซาแล้วครับผมอ่าถ้ามาเช้าๆโต๊ะจะแน่นคนจะเยอะมากครับผมเออบรรยากาศ ไม่ร้อนครับผมบรรยากาศดีครับผมอันนี้ส่งไปสองสองอันสององค์ครับผมเป็นเนื้อทองคำขัดเงาพิมพ์ใหญ่กับอ่าแปดเหลี่ยมทองคำครับผมอืม ได้รางวัลที่หนึ่งทั้งคู่เลยครับผม ส่งไปสององค์ได้รางวัลที่หนึ่งครับผม อ่าสุดยอดครับผมขอบคุณคณะกรรมการมากครับผม อ่าขอบคุณคณะกรรมการมากครับผมอืม ได้รางวัลโบแดงครับผมโบแดงคู่เลยครับผม สวยงามครับอ่า เป็นอีกครั้งครับผมที่ประสบความสำเร็จครับผม ได้รางวัลโบแดงทั้งสององค์เลยครับผมนี่ครับองค์องค์ที่ได้รางวัลครับผมอ่า สวยสวยงดงามครับผม สวยสวยงดงาม อ่า บรรยายด้วยภาพครับผม ไร้ตำหนิครับผมอ่า องค์ที่ได้แชมป์ครับผม อืม อ่าจมูกดีพระศุกร์เด้งครับผม อ่าอันนี้อันนี้ก็ได้แชมป์ครับผมแปดเหลี่ยมทองคำ อ่ามีเส้นคอครับผมได้แชมป์เช่นกันครับผม ขอบคุณคณะกรรมการด้วยครับผม อ่า สวยงามครับผม ถ้าพี่ๆน้องๆมีพระโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจและอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดครับผมทักหาไลน์ทางร้านครับผม เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ครับเบอร์ไลน์ครับผมเสร็จแล้วถ่ายรูปพระส่งมาครับเดี๋ยวทางเราตีราคาให้ครับผมให้ราคาจนกว่าคุณจะพอใจแล้วนั่นแน่ซื้อขายครับผมเออแล้ววันนี้สวัสดีนะครับผม